ให้ความรู้คู่ความสุข
สถานีข่าวคุณภาพ Quality News Station 97 FM
รู้ครบเครื่องเรื่องศิลปะกับรายการ Variety Art 5 วันแบบจัดเต็ม ทั้งประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม ศิลปะ และบันเทิง โดยรูปแบบของสาระบันเทิง พบกันวันจันทร์ถึงวันศุกร์ตั้งแต่เวลา 19:30 น.ถึง 20:00 น.ทาง FM 97 Quality News Station รายการ Variety Art ครบเครื่องเรื่องศิลปะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมทุกท่านค่ะโยทะกาจุลโลบลรายงานตัวค่ะวันนี้นะคะเป็นวันพุธนะคะวันแห่งความบันเทิงบันเทิงนะคะแล้ววันนี้นะคะโยก็แน่นอนค่ะโยบันเทิงคนเดียวไม่ได้นะคะโยมีสองกูรูแห่งวงการบันเทิงนะคะพี่เดย์ฟรีแมนและพี่บอย PR ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับโยสวัสดีครับพี่เดย์สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ
สวัสดีค่ะโยสวัสดีบอยสวัสดีทุกๆท่านเลยค่ะ
ค่ะแล้วบอกกูรูค่ะกูรู <laughs> วันนี้นะ
เป็นกูรู
กูรูค่ะ
อย่าแบบรู้นะไม่ได้
แต่วันนี้ต้องรู้เพราะว่าวันนี้จริงๆแล้วนะคะเราจะมาพูดคุยนะคะถึงต้องบอกว่าเป็นตำนานแห่งผู้สร้างนะคะภาพยนตร์บูแอคชั่นและก็ละครบูแอคชั่นนะคะที่เพิ่งจะล่วงลับไป่ค่ะค่ะอาหลองที่เป็นคำพูดที่หลายๆคนจะเรียกก็เขาเรียกอาหลองนะคะหรือนั่นฉลองภักดีวิจิตรค่ะ
ใช ฉลองคุณฉลองภักดีวิจิตร
เจ้าของสโลแกนระเบิดภูเขาเผากระท่อม
เออจริง <laughs> ทุกเรื่องต้องมีระเบิดภูเขาเผากระท่อมเข้าป่าน้ำตกลุยน้ำแบบ
ใช่จริง
คือ
ยิง
ๆอ๋อ
พูดถึงว่าถ้าเกิดเป็นหนังแอคชั่นเนี่ยต้องยกให้อาหลองในการทุ่มทุนสร้างแล้วอาหลองสร้าง
ปืน ม้า มีหมด
จริง
เนี่ย คือถ้าเป็นยุคในยิ่งยุคก่อนนะเรามีความรู้สึกมันยิ่งใหญ่มากเพราะว่า อินเตอร์ด้วยไง
ๆอ่าใช่
ใช้นักแสดง
ใช่
ทองทองเรื่องทองอ่าฮะ
ข้ามฝั่ง ฝั่งคนละโลกคนละฝั่งโลกของเราอ่ะเป็นที่มีชื่อเสียงเอามาร่วมแสดงไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ร่วมแสดง
ทาง ฝั่งอเมริกาหรือฝั่งเอเชียของเรามีหมด
ค่ะ
ใช่ชื่ออะไรอ่ะมีนักแสดงเวียดนามด้วยนะที่นาง
เอ๊ะเดย์ไม่แน่ใจนะ เดย์ไม่แน่ใจว่าอาหลอง
มีนางเอกหนังเวียดนามด้วย
เพิ่งเสียชีวิตใช่ไหม
ใช่ค่ะท่าน
อาหลองเพิ่งเสีย
ใช่
เพิ่งเสียไปค่ะ
ชีวิตถูกไหมแล้วอีกท่านหนึ่งเดย์อันนี้เดย์จำผิดจำถูกต้องขออภัยด้วย
ใช่ใช่ค่ะ
ที่เพิ่งเสียชีวิตอีกคนหนึ่งที่เป็นดาราดัง ของฮ่องกงเดย์ไม่แน่ใจว่าเคยมา
อ๋อฉีฉี
อ๋อใช่
ร่วมแสดง
ฉีเศร้า
ใช่
กับอาหลองด้วยหรือเปล่า
เฉียง สีฉีเศร้าเฉียง
เออ ใช่ใช่
เหมือนเคยมาร่วมแสดงด้วยนะ
กระบี่ไร้เทียม ฮอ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 
เหมือนเคยมาดูมา
ฮอกระบี่
เออ
ร่วมแสดง
ไร้เทียม
กระบี่ไร้เทียม
หนังไทยกับอาห
ทานค่ะ
ทานกระบี่ไร้เทียมทาน
ลองด้วยนะ กับหมีเสียหรืออะไรอย่างเงี้ยถ้าเด็กจำไม่ผิดนะ
อ่าใช่ใช่
อืม
ใช่ค่ะแต่ก่อนเรื่องทองไงคะภาพยนตร์เรื่องทองที่แบบดังมากทองมีหลายหลายภาคมากแล้วก็จะเป็น
ทองมีหลายภาคมากจนมาเป็น
แล้วก็จะเป็นนักเขาเรียกว่าจะแล้วก็จะมีนักแสดงอย่างที่ประเดบอกค่ะมีตั้งแต่ฝั่งฮอลลีวูดหรือว่าในเอเชียคือนักแสดงดังๆในส่มัยก่อนนะจะได้มาเล่นภาพยนตร์ของอาหลองอืม
ใช ใช่มีนักแสดงแบบดาราฝรั่งต่างชาตินะมีเกสมอริสมีคริสทอปมีแจนไมเคิลมีอะไรแบบเนี้ยมาร่วมแสดงแล้วก็หนังของอาหลอเนี่ยก็คือได้ไปอินเตอร์ด้วยนะ
ค่ะ ค่ะ
ที่พวกนี้เข้ามาแสดงเนี่ยได้ไปอินเตอร์ด้วย
คราวนี้ว่าอยาก จะให้เล่าถึงประวัติแน่นอนฝ่ายข้อมูลฝ่ายในวิชาการของเราพี่บอยพีอาร์
ฝ่ายข้อมูลใช่ไหมครับวิชาการ
ช่วยเล่าให้ฟังถึงเรื่องราวนะคะของประวัติของอาหลองโดยสังเขป
ที่ขอ จะบอกว่า จะบอกว่าประวัติอาหลองเนี่ย ชีวิตเนี่ยมีไม่มากแต่เรื่องผลงานเนี่ยยาวมาก
ค่ะ
เราจะขอเล่าแบบเป็นสังเขปละกันเอาที่แบบสำคัญ
อ่าค่ะ
อาหลองเนี่ยชื่อเต็มว่าฉลองภักดีวิจิตรแต่ว่าก่อนที่จะเข้าวงการเนี่ยรู้ไหมว่าท่านชื่อว่าบุญฉลองภักดีวิจิตร
อ๋อแต่คือนามสกุลของท่านอยู่แล้วใช่ไหม
ชื่อเพราะมากบุญฉลอง จะนามสกุลของท่านอยู่แล้วเป็นนามสกุลของคุณพ่ออยู่แล้วแล้วก็พอเข้ามาเนี่ยก็เข้ามาในวงการภาพยนตร์ก่อนที่
ค่ะ อืม
จะมาละครนั้นอยู่ในภาพยนตร์มาก่อนนานมากแล้วก็ได้รับฉายาเป็นเจ้าพ่อหนังแอคชั่นไงโย
ค่ะ อ่าฮะ
ใช่ไหมประเดได้รับฉายาเป็นเจ้าพ่อหนังแอคชั่นแล้วก็
ใช่ค่ะ เพราะว่า
มี
ถ้าพูดเหมือนกับว่าและสมัยก่อนเนี่ยหนังสายที่จะขายดีเขาเรียกหนังสาย
หนัง
ค่ะ
ก็คือขายสายเหนือสายใต้สายอีสานถ้าจะขายดีอ่ะต้องเป็นหนังบู
อือหือ อ่าใช่
ในยุคเดย์เด็กๆนะ
ใช
ชั่นหนังบูนะ
่
ในยุคอาหลองที่เริ่มทำหนังบูอ่ะใน
มันถึงมีเออ
ค่ะ
ยุคเดย์เป็นวัยรุ่นน่ะ
มันถึงมี
นั่นแหละคือหนังที่จะทำเงิน
มันถึงมีหนังเรื่องทองทองหนึ่งทองสองและที่เราพูดกันเมื่อกี้ว่าอาหลองเอานักแสดงต่างชาติมาแสดงแล้วก็กลายเป็นว่าหนังของอาหลองเนี่ยก็ได้
อืม
ไปฉายเมืองนอกด้วย อันเนี้ยก็เป็นผลงานเอกเลยนะทางด้านภาพยนตร์ส่วนทางด้านละครเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อังก็
ในยุคหลัง อังกอร์ใช่แต่ว่าก่อนอังกอร์มีเรื่องระยาจำได้ไหมระยาที่
ระระยะระยะ
จำ
อ่า
พี่ฉัตรชัยป่ะ
ไม่ใช่พีททองเจือกับ
พี่นกฉัตรชัยป่ะระยะ
พีททองเจือกับฉัตรมงคล
ที่ทองเจือ
อ๋ออันนั้นมันไอ้นั้นมันหนังใหญ่อันนั้นมันหนังใหญ่
บำเพ็ญ
อ่า
อันนี้มันมาละครเพราะมาละครเนี่ยก็จะมีหลายเรื่องมากแต่ส่วนใหญ่ละครของอาหลองจะอยู่คือช่องเจ็ดสีทีวีเพื่อคุณ
ค่ะ
แล้วก็จะได้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
อืม
เพราะว่าถูกสายไงก็บอกแล้วว่าถูกเส้น
เออได้
อ่าเพราะว่าต่างจังหวัด
ถูกเส้นแฟนคลับของช่องเจ็ด
แฟนคลับใช่แฟนคลับช่องเจ็ดเยอะ เคยดูเรื่อง เสาห้าหรืออะไรนี่แหละจำไม่ได้มันมากอะ
ค่ะ
<laughs> มันมาก ยิงกันสุดสุดชีวิตสุดฤทธิ์สุดเดชแล้วก็เรื่องอังกอร์แบบที่โยพูดทองห้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พอในช่วงปลายปลายแล้วเนี่ยอาหลองก็จริงๆอาหลองเพิ่งจะได้รางวัลเขาเรียกว่าศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงนะเมื่อปีที่แล้วปี 2500เฮ้ยไม่ใช่ปีที่แล้วสิปี2556
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ก็10กว่าปีแล้ว10กว่าปีแล้วแล้วก็
10ปี
เดี๋ยวจะขอรวบรวมรางวัลที่อาหลองได้นิดนึงว่า
ค่ะ
ได้อะไรมาบ้างก็
อือหือ
อาหลองเนี่ยได้รางวัล ศิลปินแห่งชาติใช่ไหมสาขาศิลปะการแสดงในปี56
ค่ะ
แล้วก็ได้รางวัลพระสุรสวดีก็คือรางวัลตุ๊กตาทองนี่แหละในปี2506ฉันยังไม่เกิดเลยนะได้จากเรื่อง
อือหือ ค่ะ
ผู้พิชิตมัจจุราช
ค่ะ
อันเนี้ยมันเป็นหนังนะแล้วก็ได้ในปี2507อีกเรื่องละอองดาว
ค่ะ
ละอองดาวเนี่ยก่อนจะมาเป็นละครคือเป็นภาพยนตร์มาก่อน แล้วก็พอช่วงหลังที่อาหลองมาแสดงมากำกับละครทีวีเนี่ย
ค่ะ
ก็ได้รางวัลเขาเรียกอะไรรางวัลเมขลาสาขารางวัลบุคคลดีเด่นผู้ทรงคุณค่าในวงการโทรทัศน์ปี 2554 อีก ก็เป็นรางวัล
อืม
อืมก่อนจะได้ศิลปินแห่งชาติ2
แห่งเกียรติยศ
ปี
ใช่ใช่ถูกก็เป็นรางวัลเกียรติยศเลยที่ได้อะนะแล้วก็ เออจริงๆอ่ะชื่อฉลองภักดีวิจิตรเนี่ยได้ถูกบันทึกลงในกินเนสบุ๊กด้วยนะ ซึ่งมีน้อยคนนะที่จะว่าเป็นผู้กำกับการแสดงที่มีอายุมากที่สุดในโลกแล้ว
ค่ะ
เพิ่งจะจดไปเมื่อวันที่1กันยาปี2565เองตอนนั้น
ค่ะอือหือ
ตอนนั้นอายุ90กว่าปี90ปีมั้ง ประมาณนี้นี่ก็คือประวัติแล้วก็การเข้าวงการ
อือฮะ
การทำงานอยู่ในวงการลดแล่นอยู่ในวงการผลงานแล้วก็
อาจจะอาจ ต้องบอกว่าอ่ะ ค่ะขอเพิ่มเติมค่ะเพิ่มเติมอาจจะหลองพระดิวิจิตรเป็นคนกรุงเทพนะคะ
รางวัล
และมากกว่านั้นเนี่ยหลายๆคนคงจะไม่ทราบว่าท่านจบนะคะจากวัดโรงเรียนวัดสุทธิ นะคะวัดสุทธินี่ดังมากในสมัยก่อนนะคะนอกจากนั้นแล้วยังจบอะไรไหมคะและจบการศึกษาสำเร็จการศึกษาระดับเตรียมอุดมศึกษาปีที่สองจากโรงเรียนอำนวยศิลป์ค่ะ อืม
โอ้เด็กอำนวยศิลป์
อืม
เด็กอำนวย
อำนวยศิลป์
โอ้วัดสุทธิทั้งวัดสุทธิทั้งอำนวยศิลป์นี่คือ
ศิลป์เพราะอ่ะ
เขาเรียกว่าสมัยก่อนคือแบบ สายแกร่งทั้งคู่เลยนะ
รุ่นนั้นสายท็อปนะคะสายท็อปไปตอนนั้นคนที่แบบว่าลูกผู้ชายตัวจริงอ่ะจะอยู่ตรงนั้นนะคะที่ในสวนแล้วเขาก็จะมีแบบรุ่นกันนะคะก็แต่ก่อนนี้จำได้เลยอำนวยสินดังมากนั่นนะคะแล้วก็
อ่า
เออ
ไม่แปลกใจเลยที่อาหลองมาเป็นกำกับหนังบู
พี่น้องของ อ่าใช่ค่ะเพราะว่า <laughs>
<laughs>
และมากกว่านั้นเขาบอกว่านะคะพี่น้องของอาหลองเนี่ยนะคะทั้งหมดเนี่ยนะคะ อยู่ในแวดวงของการสร้างภาพยนตร์ทั้งนั้นเลย อืมเนี่ยค่ะซึ่งบอกว่าพี่น้องทุกคนล้วนอยู่ในวงการสร้างภาพยนตร์ทุกคนได้แก่คุณวิจารณ์ภักดีวิจิตร คุณเขียวทั้งแล้วก็
เขียวหวาน
คุณ เขียวหวานคุณวินิตภักดีวิจิตรอันเนี้ยอยู่ในแวดวง
อ่ะ
เออ
ชื่อวินิตเนี่ยเราจะได้ยินบ่อยเหมือนกันแต่เป็นหนังคนละแนวเนาะวินิตภักดีวิจิตรอาจจะเป็นหนังโรแมนติกหรือเปล่า
ของภาพยนตร์หมดเลย อืม ใช่ค่ะ ค่ะแต่ว่าคุณพ่อของ
หนังสังคมหนังอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ย
ค่ะแต่คุณพ่อของท่านไปทำงานรถไฟ อ่าแต่ครอบครัวทำภาพยนตร์และจริงๆแล้วก็ทำให้โยเท่าที่เห็นก็คือว่าทางอาหลองเองเนี่ยนะคะก็ทำจนกระทั่งยาวจนมาถึงลูกๆใช่ไหมคะแล้วตอนนี้ทายาทของอาฉลองภักดีวิจิตรก็
อืม
สืบสานเจตนารมณ์ของคุณพ่อด้วย
สึกเออใช่
อืม
ใช่
ค่ะคราวนี้ว่าถ้าถามว่าอ่ะภาพยนตร์ในดวงใจหรือละครในดวงใจของแต่ละท่านในความคิดถ้าพูดถึงฉลองภักดีวิจิตรอะค่ะมีอะไรบ้างอะเริ่มต้นจากป้าเดย์ก่อนเลยค่ะ
ก็แน่นอน ที่ติดติดหูติดตาเพราะในยุคเด็กก็จะเรื่องทองนั่นแหละ
ค่ะ
แกร็กมอริสอะไรนี่แหละ
อืม
เป็นนักแสดงผิวสีใช่ไหมกับ
อืม
ค่ะ
กรุงศรีวิไลที่เราจำภาพได้อะนะ
ค่ะค่ะ
อ่า แล้วก็เดย์ไม่แน่ใจว่า สมัยก่อนมันจะมีชื่อหนึ่งติดปากไม่แน่ใจว่าใช่เรื่องเดียวกันนี้หรือเปล่าไม่รู้ว่าภาคไหนหรือเปล่าก็คือเป็นนางงามหรือว่าเป็นคน สวยจากประเทศเวียดนามชื่อมิสถำถุยห่าง
เวียดนามใช่ใช่เดี๋ยวนะมีชื่ออยู่
ถำถุยห่าง
ชื่อ เทอเทิมถุยห่างหรือว่าอะไรนี่แหละเทิมถุยห่างเออ
อ่า นั่นแหละมันชื่อมันติดปากตั้งแต่เด็กๆอ่ะแล้วบอกว่าเป็นแบบว่าอย่าลืมว่าคนเวียดนามผิวสวยเนกออกไหมแล้วมาเล่นแบ่บว่าประมาณเจมส์บอนด์แล้วจะต้องมี
โอ้ใช
สาวเซ็กซี่อ่ะสาวเจมส์บอนด์ประมาณนั้นอ่ะ
ค่ะ
ก็เป็นมิสทำถุยห่างมาเล่น
อืม
พูดแต่
อ่ะแล้วสวยอ่ะ
แต่พูด
ก็เลยจำอันนั้นได้
พอ ค่ะแต่พอป้าเดย์อะพูดถึงเซ็กซี่นี่นะ มันทำให้โยคิดได้เลยนะว่านางเอกภาพยนตร์หรือละครของอาจารย์ฉลองเนี่ยจะต้องมี character ที่ดูเซ็กซี่
อย่าลืม
อ๋อ
เออก็จริงแต่บูนะแต่เซ็กซี่
สิ ว่าในหนังบูเนี่ยใครดูล่ะ ผู้ชาย
อ๋อ
ผู้ชาย
ดูถูก
ผู้ชาย
ดู
ไหม
ดู
เพราะผู้ชายดูเพราะฉะนั้นจะมาดูเหมือนจะมาแบบแข็งกระดนโดอย่างเดียวมันก็ดูแบบว่า
ค่ะ
ดู
มัน
ดูกระด้างเกินไปมันจะต้องมีอะไรประโลมแล้วมันจะต้องมีอะไรมาเบ่รกอ่ะนึกออกไหม
ดูไม่มีอรรถรส เออ ใช
อ่าอ่าฮะ
เหมือนหนังผีอ่ะอะไรที่มันเครียดเครียดมากๆพอมันมีตลกแทรกนิดนึงมันทำให้
มีมุกตลกอะไรอย่างเงี้ยเออ
รสชาติมันกลมกล่อมขึ้น
อ
มันดูหนังชวนดูขึ้นแล้วมันก็ดูเป็นแบบว่า
ื ม
อีกจุดขายหนึ่งเวลาแปะบนโปสเตอร์เนี่ย ถึงจะออกมาฉากสองฉากแต่มันมีภาพจำไงเดย์ถึงได้บอกว่า
ค่ะ อืม
จำมิสถามถุยห่างได้ที่จะต้องแบบ ยืนแบบ pose มันต้องมีท่า pose อะนึกออกไหม
ค่ะ
ใน
ก็
อืม
โปสเตอร์หน้าหนังอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งนะคะเดี๋ยวให้นะคะคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมเนี่ยไปจินตนาการว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าคิดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับอาฉลองเนี่ยแต่ละคนจะคิดถึงอะไรนะคะพักกันสักครู่หนึ่งค่ะ
คุณกำลังฟังรายการ Variety Art ครบเครื่องเรื่องศิลปะ
หลากหลายเรื่องราวแง่มุมชีวิตสู่อดีตถึงปัจจุบัน Focus Thailand ช่วงอัปเดตคนบันเทิงกับวินวีรชัย ทุกวันพฤหัสบดีบ่าย2ถึงบ่าย3โมงที่นี่ FM 97 Focus Thailand
รู้ครบเครื่องเรื่องศิลปะกับรายการ Variety Art 5 วันแบบจัดเต็มทั้งประวัติศาสตร์วัฒนธรรมศิลปะและบันเทิงโดยรูปแบบของสาระบันเทิงพบกันวันจันทร์ถึงวันศุกร์ตั้งแต่เวลา 19:30 น.ถึง 20:00 น.ทาง FM 97 Quality News Station รายการ Variety Art ครบเครื่องเรื่องศิลปะ
พี่ว่าหน้ามัน
ค่ะเรากลับมาพูดถึงนะคะอาจารย์กับนะคะคุณฉลอง
อ๋อเหรอ
ภักดีวิจิตรนะคะแบบโยแบบโอ้โหพูดผิดพูดถูกเลย <laughs> สมาธิแตกไปค่ะค่ะคราวนี้ว่าเราจะพูดถึงท่านต่อนะคะเมื่อสักครู่เนี่ยเราพูดถึงในส่วนของประเดชแล้วนะคะคราวนี้พี่บอยบ้างดีกว่านะคะภาพยนตร์หรือว่าละครเรื่องไหนที่พี่บอยชอบ
อืม จริงๆอ่ะจะบอกว่าภาพยนตร์ที่อาหลองสร้างเนี่ยเรื่องแรกเลยคือเรื่องแสนแสบ
แสนแสบ
ใช่ในปี 2493 ซึ่งฉันก็ยังไม่เกิดเลยฉันไม่เคยดู
2493โอ้
2493 ใช
ใครเล่นคะต่อนนั้น
ในนี้เขาไม่ได้เขียนเลยนะว่าใครเล่น ไม่ได้เขียนไม่ได้เขียนเลยเขาเขียนแต่เรื่องต่อมาที่เป็นชื่อผู้พิชิตมัจจุราชหรือว่าเรื่องละอองดาวอะไรอย่างเงี้ยที่คุณสมบัติเมธานีกับพี่สมัยวิไลศักดิ์แต่ส่วนที่พี่ชอบอะพี่มา
ค่ะ ค่ะ อืม
คือต้องขอออกตัวก่อนเลยว่าไม่ใช่เป็นคนดูละครสายบูแอคชั่นเท่าไหร่เพราะฉะนั้นก็จะไม่ได้อินมากแต่ว่าคำว่าฉลองภักดีวิจิตรเนี่ยถามว่ารู้จักไหมรู้จัก
ค่ะ
แล้วก็ได้ดูละครเรื่องหนึ่งของอาหลองที่พีททองเจือแสดงเนี่ยก็คือเรื่องระยะตอนนั้นระยะเนี่ยคือดังมากแล้วก็
อ่าระยะ ค่ะ อือหือ
จำไม่ได้แล้วเหมือนกันว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรแต่ว่าคือเราตามไปดูเพราะตอนนั้นนะพีทดังมากแล้วเราต้องดูแล้วก็มันคือหนังของละครของอาหลองมันเป็นอะไรที่สมจริงอ่ะแล้วก็นักแสดงทุกคนเนี่ยต้องแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ค่ะ อ่าฮะ ค่ะ
ต้องแสดงแบบ สุดฤทธิ์สุดเดชอ่ะเอาแบบเอาจริงอ่ะ
ค่ะ
คือเจ็บเป็นเจ็บ เปียกเป็นเปียกอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง
ค่ะ
มีความรู้สึกว่าเออนะ มัน นักถ้านักแสดงไทยทำแบบนี้ได้ทุกคนและแบบลุยแบบนี้ทุกคนเนี่ย
ค่ะ
อ๋อ เราก็ไม่แพ้ฮอลลีวูดเหมือนกันนะไม่แพ้ฮอลลีวูดไม่แพ้บอลลีวูดเหมือนกัน อะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกประทับใจในละครที่อาหลองกำกับว่าเออมันสมจริงอ่ะมันสมจริงจริงๆแล้วก็นักแสดงเล่นเข้าถึงบททุกคนเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืม
ของโยโยจะชอบนั่นแหละค่ะคือจริงๆก็ชอบมาตั้งแต่ทองนะคะดูตั้งแต่เด็กๆเพราะว่ามันก็จะดูฉายวน <laughs> เรื่องทองหนึ่งสองสองทองสามเลยฮะแต่ถามว่าที่แบบว่าชอบมากเลยก็คือเรื่องอังกอร์ค่ะ เพราะว่าได้พอดีว่าได้มีโอกาสได้ไปดูที่เขาถ่ายทำกันที่สัตหีบค่ะ
อ๋อ
นะคะใน
อืม
ฐานทัพเรือตรงแถวเตยงามนะคะพอดีว่ามีเพื่อนอยู่ในเป็นฐานเรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นนาวิกโยธิน ก็เลยได้มีโอกาสได้เข้าไปดูกองถ่าย อ่ะฮะ
อืม
แล้วพอได้เข้าไปเห็นกองถ่ายแล้วเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเออนะอย่างที่บอกว่าเขาอึด
อืม
อึดถึกทนกันจริงๆใช
ใช่ใช่ไหมเพราะว่าภาพที่ออก่มาในละครทุกเรื่องของอาหลองเนี่ยคือแบบโอ้โหนักแสดงเหนื่อยอ่ะ
คือเอาง่ายๆอ่ะอย่างหนึ่งที่เราเห็นนะที่โยเห็นนะคือท่านชอบใช้ location แบบจริงๆไม่ได้ไม่ชอบใช้ CG
อ่า
อ่
อัน
สมัย
า
เนี้ยของแท้
ก่อน CG มันไม่เนียนด้วย
จริงๆมันไม่มี
CG
ใช
ไง
ยังไม่ทันส่มัยเพราะพอทำแล้วเนี่ย่
ใช
ก็ถึงได้บอกว่าอย่างอาหลองจะทำเนี่ยทุ่มเขาคำว่าทุ่มทุนสร้างก็มาจากอาหลองนะ
ใช่ทุ่มทุนสร้างจริง
อืม
เพราะว่าไอ้พวกเอฟเฟกต์อะไรต่างๆเนี่ย มันคือเงินตัวเงินทั้งนั้นแหละเพราะฉะนั้น
ๆค่ะ
ไอ้คำว่าทุ่มเทการแสดงอ่ะ
ค่ะ
มันต้องให้ฉากนั้นอ่ะมันจะมาซ่อมไม่ได้พอระเบิดกระท่อมไปแล้วเนี่ยอ้าวไม่สวยสร้างกระท่อมใหม่มาทำอีกนี้มันคืองบประมาณไง งบประมาณที่เสียไปและอย่าลืมว่า
ใช่ใช่ใช่
เช่ารถถังเช่าเฮลิคอปเตอร์
เฮลิคอปเตอร์
ใช่ใช่
เป็นเงินทั้งนั้น
ของจริงทั้งนั้นน่ะเออ
เพราะฉะนั้น
ของจริง
ต้องให้ผ่านนะเล่นต้องเอาให้สุดนะเพราะว่า
ใช่ค่ะ
องค์ประกอบต่างๆมันพร้อมแล้ว ใช่ไหมคะแล้วของพวกนี้มันอันตราย
ค่ะ อือหือ
พลาดคิวหรืออะไรผิดพลาดทางเทคนิคอะไรเนี่ยมันเสียหายเสียหายและเสียเครดิตด้วยเพราะฉะนั้นทุกอย่างก็เลยต้องเป๊ะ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 
ใช่และนักแสดงหลายคนก็เล่นเล่นเองด้วยนะไม่ใช่ stand-in ด้วยนะนักแสดงหลายคนเนี่ย
เอาจริงนะคะ ค่ะ คุณอย่างเช่นอย่างพระเอกช่องที่คุณเอกปะคะจำไม่ได้ที่ตัวใหญ่ๆสูงๆ
เอกรังสิโรจน์ คุณเอกรังสิโรจน์ใช่พระเอกคู่ขวัญเลย
คุณเอกราศีโรจน์ เล่น เล่นละครให้อาหลองเยอะมากนะคะ
เยอะมากเยอะมาก
ใช่ใช่ก็ถึงบอกว่า
บอดี้ได้ไง
ตัว
body เขาแบบเหมาะเอาตัวสูง
สูงแบบร้อย
บอดี้ได้บอดี้ได้
ใหญ่ ล่ำ
น่าจะ 190 ได้อ่ะ
บอดี้เป็นเหมาะ คือมันไม่ปลอมอ่ะ
ใช
ละครดุดันขนาดนั้นถ้าเอาพระเอกแบบว่ากระล่องกระแล้งไปเล่นอย่างเงี้ย
่
มันปลอมถูกไหม มันก็ต้องเป็นพระเอกที่แบบตามจินตนาการของบทประพันธ์ที่เขาว่าพระเอกอาหลองจะมาแบบว่าออนแอนเป็นพระเอกลิเกไม่ได้มันก็จะต้องบึกบึนแต่ในความบึกบึนมันต้องมีความคมคายแล้วก็หล่อล่ำสัตว์
ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ แบบ แบบผู้ชายไทย
อืม
อืม
เออแบบผู้ชายไทย
อืมใช่และเอกรังสิโรจน์นี่ได้ทุกอย่างเลยนะ
อ่านั่นน่ะก็คล้ายๆกับคุณพีททองเจือสมัยนั้นน่ะ
ใช่ใช่
ก็สูงมากสูงตัวใหญ่หล่อ
สูงแล้วหล่อ
คมเข้มอันนั้นน่ะน่าจะเป็นเรื่องว่าถ้าสไตล์สเปคพระเอกของอาฉลองภักดีวิจิตรต้องเป็นแบบนั้น ในขณะที่บอกว่าในขณะที่จำได้ว่าอย่างอังกอร์เยอะชอบอังกอร์ภาคตอนที่ช่องเจ็ดนะคะที่เป็นรู้สึกคุณเอมม่าป่ะที่เป็นนางที่เป็น เป็น
ที่เป็นรองนางมิสไทยแลนด์เวิลด์หรืออะไรสักอย่าง
ลอง ไม่ใช่อะไรแบบหน้าใช่ใช่ใช่นั่นน่ะอันนั้นก็แบบสวยแบบดูอินเตอร์นะคะดูอินเตอร์แล้วก็แบบว่ามีความเซ็กซี่มีความเป็นฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอดูแล้วก็เลยบอกโอ้ตายแล้วคราวนี้ดังนั้นในการที่ต้องสูญเสียอาฉลองภักดีวิจิตรไปเนี่ยถือว่าเป็นการสูญเสียที่ยิ่งใหญ่
อืม
ไม่ใช่แค่เฉพาะในวงการบันเทิงนะคะถือว่าการเสียยิ่งใหญ่ของประเทศไทยเลยที่ต้องสูญเสียบุคลากรคนสำคัญถามว่าอะตอนนี้
ใช่
พอนอกจากอาฉลองภักดีวิจิตรแล้วมีใครที่เราคิดถึงบ้างไหม เกี่ยวกับเรื่องของภาพยนตร์บู
หนังแอคชั่น
ใช่ค่ะมีใครไหม
อืม
อือหือ
คือมันอยู่ที่ความนิยมพอไม่ค่อยมีคนสร้างนึกออกไหม
ค่ะ
ทุกวันนี้มันไม่ค่อยมีแล้วหนังบู๊อ่ะ
ไม่ค่อยมีคนสร้างปุ๊บ
อืม
แล้วก็ อ่ะ ช่องสามเนี่ยจะเป็นอีกสไตล์หนึ่งไปเลย
ค่ะ
ช่องเจ็ดต้องยกให้ช่องเจ็ดไปเลยถ้าหนังแอคชั่นอย่างที่บอกกลุ่มแฟนคลับของแต่ละช่องเนี่ย
ค่ะ
เสพคนละรสกัน
อือหือ
แล้วพอ มันจะ ละครบู๊ตลอดตลอดเนี่ยอย่างที่บอกงบประมาณ
อือหือ
มันสูง คนจะทำอ่ะมันทำไม่ค่อยไหว
ค่ะ ค่ะ
ก็มีเป็นหนังเนี่ยมันก็ ค่อนข้างที่จะ อย่างคุณปรัชญาปิ่นแก้วอย่างเงี้ยก็ทำ
อือหือ
แต่ก็จะเป็นอีกสไตล์หนึ่งไม่
อืม
ค่ะ
ไม่ดูเด็ดเผ็ดมันเท่ากับอาหลอง
ค่ะ
อาหลองคือดิบเถื่อน
อือหือ
เออใช่
original
เลียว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 อ่ะเลียวเรียว
ใช่ต้องใช้คำนี้เออเลียวดิบเถื่อนเนี่ยเออ
ดิบเถื่อน original แล้วก็ลูกทุ่ง
อ่าเลียว อ่า
อืม
อ่าแต่เดี๋ยวนี้ด้วย อะไรอะ
ยุคสมัยมันเปลี่ยนไง
ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปคนมันไม่ได้ลักษณะนั้นแล้วจะ
ที่
อ่ะ
มาทำอะไรโจ๋งครึ่มอย่างนั้นเนี่ย มันหมดยุคละใน
คงต้อง
มันหมดยุค
ยุคอาหลองยังมีคำว่าเจ้าพ่อยังมีคำว่าซุ้มมือปืน
อ่าต้อง อ่า
ยังมีคำว่า ผู้มีอิทธิพลอยู่
อ่า คราวนี้ก็อย่างอยู่กำลังคิดอยู่ว่าถ้า
ถูกไหมเพราะฉะนั้นเรื่องราวของอาหลองมันเลยจัดทำได้
ค่ะ กำลังคิดว่าอย่างถ้าเป็นของอาฉลองจะคิดถึงคำว่าทำไมมะ นักเลงนักเลงตัวจริง
อืม
คือนักเลง
ใช่นักเลงเจ้าพ่ออะไรพวกเนี้ยอืม
อ่า คือนักเลงคือนักเลงนักเลงจิตตัว่จริงแต่ว่า
ใช
นักเลงที่กล้าแบบว่าออกมาปะทะกันจริง
พอเป็น ใช่ใช่คือนักเลงคำว่านักเลงเนี่ยจริงๆแล้วคือมันหมายถึงโอ้โหจิตใจที่ยิ่งใหญ่ตรงไปตรงมากล้าสู้แบบดีเดือดนะคะแต่ในขณะเดียวนี้เดี๋ยว
อืม คือกล้าได้กล้าเสียน่ะ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้
นักเลงอ่ะ
พอเป็นแบบบู๊มันเป็นอะไรกลายเป็นพวกมาเฟีย
ๆอืม
เออ
ไม่เหมือนกันนะเพราะว่านักเลงบางคนนักเลง
มันไม่เหมือนไม่เหมือนไม่เหมือน
ไม่เหมือนนะนักเลงเนี่ยก็เป็นอาชีพที่บอกเขาก็ทำอาชีพสุจริตนะแต่เป็นผู้มีอิทธิพลแล้วก็พูดแบบโผงผางตรงไปแต่พอเป็นมาเฟียเนี่ยคนละเรื่องเลย
อืม
มาเฟียตอนหน้าพูดเพราะแต่งตัวดีใส่
อ่า
อ่า
สูทเห็นไหม
อ่า
พูดจาเพราะแต่เวลาสั่งลูกน้องไปทำอะไรนี่คือทำอะไรที่แบบน่ากลัวหมด
ใช่
ใช
ใช่ใช่ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยโยคิดว่านะคะจริงๆแล้วที่บอกว่าอย่างเรื่องของต้นทุนเหรอคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยอย่างที่ทราบค่ะว่าวงการภาพยนตร์ใช่ไหมคะหรือว่าวงการละครเนี่ยก็มีการเปิดกล้องน้อยลง
่
น้อยลงมาก แล้วก็จะนิยมเอาละครมาฉายวนให้ดูมากกว่าอาจจะเพราะว่าเป็นเรื่องของการต้นทุนใช่ไหมคะประเดช
อืม
เพราะว่าตอนนี้ไม่มีสปอนเซอร์
ใช
ถูกต้อง
สนับสนุนในการถ่ายละครเหมือนสมัยก่อน
่
สปอน
ใช่
อย่าลืมว่าทุก
เซอร์ก็เอาเงินไปลงทุนด้าน โซเชียลหมด
โซเชียลมีเดียหมดเพราะว่าเดี๋ยวนี้คนไม่ค่อยดูละครด้วยแหละ
อืม เพราะเขาก็มองว่า จะเอาไปเหมือนกับเขาเป็นนักลงทุนถูกไหมเขาเป็นนักธุรกิจก็ต้องดูว่าจะเอาไปลงทุนตรงไหนที่มันถูกกว่าแล้วเข้าถึงได้
ที่มันก่อกำไร ใช
มากกว่า
่
ใช
เพราะฉะนั้นแต่อีกแหละพอเข้าไปตรงจุดนั้นแล้วเนี่ย
่ใช่
มันก็ มันเป็นดาบสองคมทุกอย่างเดี๋ยวเราก็ดูกันต่อไปมันก็เป็นแค่ได้แค่ยุคแค่ช่วง
ค่ะ ค่ะ
ทีวีดิจิตอลแต่ก่อนแย่งกันประมูลแทบตายเดี๋ยวนี้ให้ฟรีใครยังไม่ทำเลย
ถูกต้อง
ใช่ใช่
ใช่ถูก
ค่ะ
อืม
เดี๋ยวจะหมดสัญญากสทชเนี่ยเขายังบอกว่าแล้วกสทชจะทำอะไรต่อไปในเมื่อไม่
ก็
อืม
มีใครทำทีวี
ไม่มีคน
ใครมาประมูล
ดิจิตอลแล้วอะ
ทีวีแล้วอืม
ต่อ อ่า
นี่ก็มีข่าวมาเอ้ยเราพูดไม่ได้เนี่ยเนาะเราไว้หลังไมค์ดีกว่าไม่เอาเรื่องเราไม่พูดเรื่องนี้อืม
อ่าอ่าอ่า <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ขอโทษทีขอโทษที
เอ้ยจริง
ก็
ไม่ไง
จริงจริงรายการ
เอ่อ
มันไปต่อเนื่องกันเรื่องการสนับสนุนในการทำละครทำหนังไง
เราต้องความบันเทิงบันเทิง อ่า
อืม
มันเป็นผลกระทบโดมิโนกันหมดแหละ
ก็ ก็เดี๋ยวอาจจะดูเทปต่อไปเดี๋ยวเราไปศึกษาเรื่องนี้แล้วเอามาดูดีกว่าเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราก็ในเมื่อที่เราบันเทิงบันเทิงก็จะน่าหาข้อมูลมาพูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันว่าสถานการณ์แบบเนี้ยนะคะวิธีการปรับตัวจะปรับยังไงบ้างอืม
คือเออใช่ใช่เราพูดกันหน่อยก็ดีนะอืมเพราะว่า
ว่าเราจะต้องปรับตัวยังไงบ้าง
ละครไทย ละครไทยทุกวันนี้มันไม่ได้รับความนิยม
เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่บอ
มันได้รับความนิยมอยู่แค่บางแบบ
ยต้องทำหน้าที่ ค่ะเพราะฉะนั้นพี่บอยจะต้องทำหน้าที่เป็น
เดี๋ยวจัดการให้
จิ้งจกเป็นตุ๊กแกเป็นอะไรไปเกาะ
ตายแล้วฉันน่ากลัวมากเลยอ่ะ
แถวแถวคอยแอบฟัง ไปเกาะ
ไม่แต่
คอยแอบฟัง
นอกเรื่องนิดนึงนะแต่เดว่าอีกหน่อยเนี่ยมันก็จะมีกระแสที่เดว่าดีขึ้น เดดูจากไอ้นี่ไง อาจจะมีซีรีส์แนวแนวใหม่ๆหรือมุมมองใหม่ๆคือหนังแต่ก่อนเราไปคิดเยอะคิดแยะกันกลายเป็นว่าหลานม่าเนี่ยอเมริกาคนดูแล้วได้รับแรงวิจารณ์ที่ดีทั่วโลกไปทั่วโลกแล้วนะขนาดคนจีนดูคนจีนยังชอบอ่ะ นึกออกไหม
หนังเรื่องหลานม่าเนี่ยกระแทกความรู้สึกอย่างแรงแล้วก็
คือ ถ้าอย่างนั้นอาทิตย์หน้ามาหลานม่ามา
พอดูแล้วนึกถึงตอนเด็ก
อาทิตย์หน้าหลาน
ๆเรา
ได้อาทิตย์หน้าหลานมาก็ได้
ม่ามา
ก็ได้
เดี๋ยวว่าเนี่ยมันก็จะเป็นมุมมองอีกมุมมองหนึ่งที่ให้คนที่จะสร้างไม่ว่าจะเป็นซีรีส์ละครภาพยนตร์กลับมาตั้งต้นใหม่ว่าเอ๊ะ
ก็ได้
หลานมาทำไมประสบผลสำเร็จ
อ่า
ทั้งแง่ละรายได้และแง่การชื่นชมจาก
คือ เออจริง
ไม่ใช่ว่าอุ้ยได้แต่เงินแล้วก็บอกว่าหนังบ้าอะไรไม่รู้ตีหัวเข้าบ้าน ไม่ได้อะไรเลยคนดูไม่ได้อะไรเลยแต่หนังมาเนี่ยมันได้รับการชื่นชมไม่ว่าจะเป็นทั้ง
ค่ะ
เรื่องราวการแสดงนักแสดงแล้วก็ประสบผลสำเร็จทั้ง
ค่ะ
ได้ทั้งเงินทั้งกล่องอ่ะพูดง่าย
ค่ะ โอเคค่ะถ้ายังไงแล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้านะคะเราจะมาคุยกันเรื่องราวของหลานม่ากันถ้าไงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณป้าเดย์นะคะแล้วต้องขอขอบคุณพี่บอยมากๆนะคะ
เวลาหมดเร็วๆอ่ะ
เดี๋ยว หมดแล้วเดี๋ยว
ๆสวัสดี
ขอบคุณครับ
สัปดาห์หน้าเรามาคุยกันแต่ใน
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะแล้วก็ ไว้เจอกันพุธหน้าเนาะ
ค่ะในวันพรุ่งนี้ค่ะคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมคะจะมาพบกับอาจารย์ซาโต้นะคะถึงเรื่องราวของข่าวเด่นประเด็นฮอตวงการศิลปะค่ะแต่นะคะจะเป็นเรื่องอะไรก็ต้องติดตามในวันพรุ่งนี้นะคะอย่าลืมนะคะนี่ตอนนี้นี่ฝนตกหนักมากน้ำท่วมด้วยใครอยู่บนถนนนะคะขับรถกลับบ้านดีๆเอาใจช่วยนะคะและมากกว่านั้นถ้าถึงบ้านแล้วนะคะอย่าลืมอาบน้ำนะคะสระผมนะคะแล้วก็นอนหลับฝันดีและพรุ่งนี้พบกันใหม่ค่ะวันนี้โยและทีมงานทุกคนคงต้องลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
รายการ Variety Art ครบเครื่องเรื่องศิลปะ
สถานีข่าวคุณภาพ Quality News Station 97 FM
ดวงเมืองดวงโลก 2567 ยังคงจัดหนัก